มาแล้วครับ โอ้ ช้างส้ม นี่รถลากส่งมาต้องรุ่นนี้ครับพี่น้อง ผมว่านะ อีกครับอีกอีก เดี๋ยวเราดันได้ครับเบิ้ล โอ้มาตรฐานครับ โอ้ไม่ใช่แน่นอนนะพี่น้องนี่ยางหนาครับ รอบก็เกือบสองร้อยเลย รถไถมันต้องรุ่นนี้ครับพี่น้อง เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ คูโบต้า โคตรใหญ่ ขึ้นรถไปแล้วพอประมาณครับเกือบเต็มแล้วอีกสัก สามสี่ท่อนก็น่าจะโอเคแล้วจะอยู่ประมาณสิบคิวครับวันนี้ โอ้ พวกผมก็เดี๋ยวจะคัดเอานะครับพี่น้องคัดท่อนครับเอาแต่ท่อนสวยไปก่อนเป็นไม้เอครับ โอ้กลิ้งกลิ้ง ขึ้นไปแล้วก็ประมาณสัก น่าจะสี่ห้าคิวได้แล้วนะประมาณห้าคิวได้แล้วครับที่ขึ้นไป
ไหนได้อีกเยอะไหม
อีกเยอะครับจะได้เยอะอยู่ ได้เยอะครับพี่ จะเอาไม้เอไปจนหมดเลย เดี๋ยวให้พี่แกลากมาก่อนครับเดี๋ยวจะได้ขึ้นทีเดียว ไม่ต้องสตาร์ทรถบ่อยครับ เรื่องแชง
ทำเพลง
<laughs> นี่พี่ มากับพี่ใหญ่ครับวันนี้ งานสบายๆเลยขนาดโคลนนะนี่ ตอนผม ถอยเข้ามานี่ไม่ได้ถอยนะพี่น้องเอารถไถดึงเข้ามานู่น มาจากฝั่งนู่น เอารถไถดึงเข้ามาครับถอยไม่ได้มันฟรี โอ้ทุลักทุเลนะ ใกล้บ้านอยู่ครับวันนี้อยู่แถวสำโรงทาบครับ สุรินทร์นี่แหละมาตั้งแต่ น่าจะเกือบสิบโมงนะมาช่วงเช้าก็เปลี่ยนลูกกากบาทครับกากบาท งวดที่แล้วแล้วแตก เพลา เพลาปั่นปั๊มครับนี่ตัวนี้นี่แตกนะพี่น้องอู้ถอดใส่ยากพอสมควรอยู่นะ ตั้งแต่ใช้เวลาออกไปซื้ออะไรกว่าจะใช้ได้ก็ เกือบสองชั่วโมงครับ ครั้งยากอยู่ อ่ะดูท่อนต่อไปครับ เอา มาแล้วครับท่อนต่อไป ที่จะมีท่อนใหญ่อยู่นะนี่แต่ว่าน่าจะเอาอีกสักสามท่อนครับขึ้นบน แล้วก็เล็กๆขึ้นครับ น่าจะร้อยแปดสิบได้ครับรุ่นนี้ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบนั่นแหละ ไปฟังได้กัน เป็นไม่ยากเท่าไหร่ครับอากาศเย็น ร่มครับ ไฮดรอลิกไม่ค่อยร้อน ดันได้อยู่ ครับไปแกก็ใส่คานตรงกลางครับดึง ใช้ตัวค้ำยกนะพี่น้อง อุปกรณ์เสริมครับติดกับติดกับชุดผานนะครับข้างหลังนี่น่าจะใช่นะ ที่ออกมาเมื่อหนึ่งนี่เท่าไหร่ในรุ่นนี้นี่ ถึงล้านไหมครับ ผมว่าน่าจะแปดเก้าแสนน่าอยู่นะ ราคาเงินสด โอ้ อ่ะน่าจะแค่นี้ก่อนครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นส่งพี่น้อง หรือยังไงหรือจะไปเอาอีก ยีนจะได้ไปเอาอีกอยู่ครับ ทีมงานภูมินีแมคโครครับ โซนโนนาราย หรือว่าสำโรงทาบเนี่ยโอ้สำโรงทาบพูดผิด อ่ะเดี๋ยวขึ้นกันต่อครับ โอ้ ขณะนี้ก็จะ ใกล้เคียงแล้วครับ สิบคิว ก็ไม่ใช่เกินแล้วนี่ เดี๋ยวจะเอาอีกสองท่อนนี้ขึ้นครับ คาดว่านะ เดี๋ยวเราแค่ตัดก่อน แป๊บหนึ่ง ไม่รู้เกินน้ำหนักหรือเปล่านะ แต่ว่าผมผมจะใส่ข้างอีกท่อนท่อนผมอีกท่อนหนึ่งแล้วก็ทับอีกเป็นสองท่อนนะพี่น้อง เนาะ เคลียร์เฮ้ไอ้บีเคลียร์แต่ไปเอเจอบุญดันละดันละ นครับ พวกพวกข้างหน้านี่ก็จะเป็นไม้บีครับมีตุ่มตา คนละราคานะ อ่ะเดี๋ยวรอตอนเต็มรถครับ อ่ะเต็มแล้วครับ รอแค่สองแล้วก็เบิร์น เราจะเอาได้แล้วเปล่านะ ทางก็ค่อนข้างลื่นอยู่ครับ คิดว่าสิบคิวขึ้นครับ คำนวณเท่าๆนะ สิบสองถึงสิบสามตันครับ ไปวะ โอ้ปั่นลมครับปั่นลมก่อน ก็จะมีตัวเกือบถึงเกือบถึงเก้าเมตรครับนี่ แปดเมตรห้านะ แปดเมตรยี่ครับ สิบ สิบท่อนถึงไหมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหรือเปล่าครับ ประมาณสิบท่อนนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นครับ ต้องออกเกียร์สองครับ ทางข้างลื่นนะ โอ้โหโคตรเร็ว มีโคลนอยู่ข้างหน้าครับ โอ้โห ไปแล้วเบานะ โอ้เส้นทางครับ เดี๋ยวให้พี่ชายขึ้นไปรอที่ ถนนคอนกรีตครับฝั่งนู้น โอ้ น่าจะเป็นวัดป่าครับนี่ ผมอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบครับ ตำบลกระโอมแล้วบอกตรงนี้ จังหวัดสุรินทร์ครับ อู้ เจอหนืดแล้วเปล่า มีหลุมใหญ่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ เอา เจอต้อนรับอีก โอ้ แกงวัดแกงวัด <laughs> ไปครับเอ้ยขวีซอย โอ้แกงวัดครับผม โอ้มากันเยอะ ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายสามกว่าครับเดี๋ยวจะไปตาช่างอีก ประมาณสี่โมงนะไปช่างแถว โรงสีครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะได้กี่ตันนะ ตอนนี้รถเปล่าก็ ตอนที่ช่างเมื่อกี้ก็ช่วงเช้าก็ เก้าตันแปดครับ เก้าตันแปดร้อยยี่สิบโลหรือเปล่าช่างเมื่อเช้านะ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ที่ช่างครับว่าน้ำหนักรวมจะได้เท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาบวกกันนะพี่น้อง เดี๋ยวไปที่ตาช่างครับ สภาพรถ
อาจารย์อะไรจะรุม
มาถึงแล้วครับอันนี้น้ำหนักรวมนะ สองหนึ่งห้าหกศูนย์ครับ
สองหนึ่งห้าหกศูนย์
สิบตันหน่อยๆครับ รุ่นนี้ก็น่าจะอันนี้เป็นไม้เอครับ น่าจะซื้อกันที่ประมาณตันละสองสองพันห้านะ บินก่อนนะ เอาสองบินนะครับ
สองบิน
ครับ
เก้าแปดสองศูนย์
อยู่โรงปูนครับนี่ อยู่หน้าสำโรงทาบแหละเออแซงเลย ครับพี่ อ่ะเดี๋ยวจะได้เดินทางกลับครับ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันนี้อู้บ่ายสามกว่าแล้ว ไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวกินแถวนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ